มาแล้วพรรคพวกอาปาพี่น้องเอ้ย วันนี้มาอีกแล้ว หากินทำมาอย่างเคยพี่น้องเอ้ย <laughs> มาหาปลาหาอะไรเหมือนอย่างเคยพี่น้องเอ้ย นี่เพื่อนก็วางไว้มั่งแล้วเนี่ย น้ำทะเลไม่ค่อยสวยพี่น้องเอ้ย ฝนมันตกเมื่อคืนฟ้าครึ้ม น้ำทะเลเป็นสีขี้เถ้าหมดแล้ว นี่เพื่อนวางกันอยู่มั่ง เราก็มาได้วางที่ มาทีหลังเพื่อนพี่น้องเอ้ย มาหลังเพื่อนเนี่ย เพื่อนทำอยู่เนี่ย เรามาทีหลังเพื่อน <laughs> มาในปลาไม่ได้วางเลยพี่น้องเอ้ย นี่เพื่อนกำลังจะเก็บห่วงเก็บอะไร กำลังจะสาวมาน แล้วสาวมานเสร็จแล้วก็เอาอวนขึ้นที่ลิก แล้วก็เก็บอวนลิกอวน พี่น้องก็ว่าภาษาเรือก็ว่าอย่างนั้น เก็บอวนลิกอวนกัน เราก็มาพี่น้องเอ้ย อาชีพของเราเนาะ ฝนตกฟ้าร้องแดดออก จำเป็นก็ต้องทำพี่น้องเอ้ย เพื่อปากเพื่อพุงเพื่อท้อง ไม่ผือพี่น้องเนาะ ไม่ผือไม่เป็นไร สวยๆ งามๆ อ่าวกระบี่พี่น้องเอ้ย นี่เขามาเที่ยวกันที่กระบี่ กระบี่ก็มาเที่ยวตามเกาะตามแก่งสวยๆ งามๆ อย่างนี้พี่น้อง มีหาดทุกหาด ก็มากันมาเที่ยวกันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราก็จะวางอวนแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ยกลิกแล้ว ดูจะได้กินหรือเปล่า วางอวนลิกอวนไป ได้กินไม่ได้กินก็รู้ๆ กัน ฝนก็ครึ้มมาแล้วพี่น้องเอ้ย มืดมาหมดแล้วนี่ ขอสวัสดีก่อนนะครับ ทำงานก่อนครับ สวัสดีครับ